กลุ่มป้าเนี่ยชื่อกลุ่มศิลปินรักผืนป่าตะวันตก
ค่ะ
คนก่อตั้งก็คืออาจารย์ประยุทธ์ฟักผลซึ่งเสียชีวิตไป
อืม
เกือบยี่สิบปีแล้วถ้าอยู่ท่านน่าจะอายุประมาณแปดสิบแปดนะคะเขาจะรุ่นเดียวกับอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตาลุงถวันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เขาตั้งกลุ่มเราขึ้นมาหลังจากที่คุณสืบนาคเสถียรเสียชีวิตไปหนึ่งปี
อืม
จริงๆประมาณสามสิบสี่ปีที่แล้วอ่ะลูก
โอ้
คราวนี้ตั้งมาแล้วก็ชวนศิลปินในไทยหลายๆคนตอนนั้น เข้ามาเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ OLD TOWN GALLERY สี่แยกประปาแม่สีค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับผู้จัดงานนิทรรศการ รักษ์พงไพรสายธาร คุณปาริชาติ วรรณโกค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะเอาไปเร็ว
อันนี้ของหัวหน้ากลุ่มเรานะคะประธานกลุ่มที่สมภพบุตรราช แก Drawing แม่นมากเลยนะ
มีแรงเงาด้วย
<laughs> อันนี้ของอาจารย์ทวี อาจารย์ทวีรัชนีกร
โอ้
ด้านนู้นเป็นแอปแสกของลุงอินสนวงสาม
โอ้
ค่ะ ของนางาค่ะนางาสุรชัยจันทิมาธร
อ๋อ
นาเขียนบน iPad
เฮ้ยมันเป็น digital art เหรอคะ
เป็น digital print ใช่ค่ะ นี่ก็ของพี่วสันต์ค่ะวสันต์ สิทธิเขต รูปนี้กับรูปนี้ของพี่โยเรวัตค่ะที่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติปีนี้เรวัต
โอ้
กวีสีไล โอ้นี่ อันนี้ของพี่สุรพล
เอ่อก่อนอื่นหนูอยากทราบก่อนค่ะว่าที่มาของงานนิทรรศการรักษ์พงไพรสายธารนี่เป็นมาอย่างไงคะ
อ๋อคือนิทรรศการรักษ์พงไพรสายธารเนี่ยบวกมันเป็นโครงการของกลุ่มศิลปินรักผืนป่าตะวันตกนะคะ เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเอ่อหาเงินเข้ากองทุนเสริมสร้าง การอนุรักษ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ กลุ่มป้าเนี่ยชื่อกลุ่มศิลปินรักผืนป่าตะวันตก
ค่ะ
คนก่อตั้งก็คืออาจารย์ประยุทธ์ฟักผลซึ่งเสียชีวิตไป
อืม
เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะก็จะรุ่นเดียวกับอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตาลุงถวันนะ อาจารย์เขาตั้งกลุ่มเราขึ้นมาหลังจากที่คุณสืบนาคเสถียรเสียชีวิตไปหนึ่งปี
อืม
จริงๆประมาณสามสิบสี่ปีที่แล้วอ่ะลูก ตั้งมาแล้วก็ชวนศิลปินในไทยหลายๆคนตอนนั้น เข้ามาเข้ามาอยู่ในกลุ่มชวนโดยทำกิจกรรมในห้วยขาแข้ง
อืม
พาเข้าไปดู ธรรมชาติสอนให้เรารู้จักเรื่องการอนุรักษ์และอาจารย์ประยุทธ์ก็ไปรู้จักกับนักอนุรักษ์ของพยุหคีรีนครสวรรค์คือกลุ่มกลุ่มพิทักษ์สิ่งแวดล้อมพยุหคีรี
อืม
หัวหน้ากลุ่มก็คือพี่ประกอบอินชูพงศ์ซึ่งเป็นนักอนุรักษ์มาตั้งแต่หนุ่มๆสองท่านนี้คืออาจารย์ประยุทธ์กับพี่ประกอบก็ช่วยกันทุกปีจะมีนิทรรศการ ในกรุงเทพแล้วก็มีคอนเสิร์ต
อืม
คอนเสิร์ตประจำกลุ่มเราจะจัดที่ อำเภอพยุหคีรีที่ทำการกลุ่มก็คือบ้านของพี่ประกอบ
อืม
สมัยก่อนชื่อบ้านขุนทองตอนหลังย้ายมาชื่อบ้านหน้าวัดย้ายมาอยู่หน้าวัดนะคะศิลปินที่มาเล่นคอนเสิร์ตก็จะเป็นศิลปินในกลุ่มอนุรักษ์อย่างน้าหงาน้าวอง
อืม
พี่ตุ๊แคลรี่ออนวงคีตาชลี หลายๆวงอะค่ะคอนเสิร์ตเนี่ยดำเนินมาประมาณสามสิบสองปี
อันนี้หนูถามได้ไหมคะว่าศิลปินเด่นๆที่อยู่ในกลุ่มนี้มีใครบ้าง
ศิลปินเนี่ย เยอะมากถ้าจะนับเนี่ยน่าจะสองร้อยกว่าคนนะคะ
โอ้
แต่ถ้าแยกเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆเออถ้าหากว่าพูดชื่อไม่ครบก็ก็ต้องขออภัยนะคะพี่ๆลุงๆถ้ารุ่นใหญ่ๆก็อย่างอาจารย์ประยุทธ์ฟักผล เอ่อพี่ช่วง เอ่อใคร ศิลปินแห่งชาติหลายๆคนพี่เมียว เดี๋ยวนะต้องดูโฉนดน้าหงา น้าว่อง พี่วสันต์พี่สมภพ เอ่อพี่เกี้ยวหลายๆพี่เลยค่ะมันถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่าคนนะคะ คราวนี้ อย่าง ปีที่แล้วที่จัดที่ซีคอนป้าจะทำสเกลใหญ่กว่านี้ที่บวบเห็นนะนะ เราก็ประมาณร้อยกว่าคนเพราะตอนนั้นยังมีเวลา แต่คราวนี้เนื่องจากเวลาป้าค่อนข้างจำกัด ก็เลยเลือกมาไม่กี่คน แล้วก็ เลือกเด็กรุ่นใหม่ๆให้ให้เขาเข้าใจการทำงานของของกลุ่มเรานะคะเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วก็พวกลูกของศิลปินที่อยากเข้ามาเรียนเรียนด้านศิลปะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเด็กๆประมาณสิบคนนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องๆบางคนที่ไม่ได้ไม่ได้ชวนมาแสดงครั้งนี้คือยังไม่ลืมทุกคนนะคะแต่ว่าเนื่องจากที่นี่เล็กเราก็เลยจัดได้แค่ประมาณห้าสิบกว่าคนนะคะ
ผมเอง เขาเดินเข้าไปในป่า เราไปฟังเสียงน้ำหรือฟังเสียงสัตว์ป่าตอนกลางคืน หรือว่าเห็นแสงดาวอะไรมัน มันเราเข้าใจว่าคนที่กันอยู่กับป่าเนี่ย
ได้ยินไหม
คือเราไม่ได้มองว่าเราธรรมชาติปกตินะแต่เราไปอยู่ใจป่า ซึ่งเสี่ยวนี่มันก็น่าน่าที่เราจะมีมีประสบการณ์ที่จะเกิดอาจจะเกิดแรงบันดาลใจที่มีความผูกพันต่อธรรมชาติได้นะครับ
ค่ะก็เลยเป็นนิทรรศการย่อย
ที่หนูมารอบที่แล้วนี่คือมี สัมภาษณ์มีเลือกเด็กๆมาผสมด้วยผสม
คืออย่างเมื่อก่อนตอนที่อาจารย์ประยุทธ์ตั้งกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
ป้าก็จัดว่าเป็นเด็กเด็กที่สุดในกลุ่มเนาะก็คืออายุสักยี่สิบห้า ยี่สิบหก
โอ้
วันเวลาผ่านมาเนี่ยสามสิบสี่ปีเนี่ย คือทุกคน อายุมากขึ้นอย่างบางท่านก็เสียไปอาจารย์ประยุทธ์ก็เสียไปคราวนี้คนที่ขึ้นมาทำงานแทนคนรุ่นเก่าๆก็คือ คนที่ที่เป็นเด็กในวัยนั้นคือรุ่นป้าเนาะอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ ป้าก็คิดเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งน่ะเมื่อเมื่อเราเราต้องจากไปนะคะคือเราก็อยากให้ศิลปินรุ่นเด็กๆแบบหนู
อืม
หรือว่าอย่างน้องมินนี่อ่ะสิบกว่าขวบน่ะอยากให้คนรุ่นหลังเนี่ยมาสนใจงานอนุรักษ์ คือเป็นศิลปินที่เขียนรูปด้วยและสนใจงานอนุรักษ์ด้วย
อืม
ก็หวังว่าเขาจะจะมามาทำงานใช่ค่ะ
สืบทอดอืม
แทน
แล้วชื่อกองทุนอนุรักษ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนี่มีที่มาอย่างไร
ค่ะคือกองทุนเสริมสร้างการอนุรักษ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ยเป็นโครงการที่พี่ประกอบอินชูพงศ์หัวหน้ากลุ่มเราตั้งขึ้น
ค่ะ
คือพี่ประกอบเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์ทั้งหมดของของพยุหคีรีนะคะ
ค่ะ
แล้วกลุ่มเราก็พี่สมภพบุตรราชเป็นประธานกลุ่มพี่วสันต์ สิทธิเขตต์เป็นรองประธาน คราวนี้ พี่กอบเขาตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันมีเหตุคือ มีวันหนึ่งพี่กอบเข้าไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ อุทยานนะคะก็พบว่ามีปัญหาช้างป่าในอุทยาน หนีออกนอกพื้นที่มาตรงบ้านชาวบ้านที่อยู่ติดกับอุทยาน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำพืชไร่เขาเสียหาย
อืม
คือพังเหมือนรั้วมันจะมีรั้วไฟฟ้านะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ช้างกิเลกิเลก็จะออกไป คราวนี้ชาวบ้านก็เกิดไม่ไม่ไม่ happy เนาะแบบคือพืชไร่เขาเสียหายหมดกล้วยอ้อยอะไรต่ออะไรเขาก็แบบไม่ไม่อยากให้ช้างออกไป อืมคราวนี้
อืม
วัวแดงก็ตามไปวัวแดงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ในอุทยานเนี่ยเพาะขึ้นมาได้ทั้งที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ช้างกับวัวแดงออกไปชาวบ้านก็เกิดความแค้นชาวบ้านแถวชายแดนก็ก็จะยิงวัวไปกินอยากจะเอาไฟช็อตช้างอย่างเงี้ย คราวนี้เขาก็เลยเอาปัญหานี้มาปรึกษากันว่าทำยังไงเราถึงจะยุติปัญหานี้ได้มันต้องใช้เวลาเพราะว่าปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่มีในไทยมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเขาก็พยายาม พยายามที่จะศึกษากันนะคะก็ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเรียนรู้ จากจาก case study ของจังหวัดอื่น
อืม
แล้วกลับมาก็เลยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยแต่เขามาลาออกแล้วก็จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
คือชวนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย มาขับรถพานักท่องเที่ยวเที่ยวขับเรือ
อืม
หรือว่าทำกับข้าวคือให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวและมาดูช้างและสัตว์ป่า
ค่ะ
พอนักท่องเที่ยวมาชาวบ้านมีรายได้ก็ก็ไม่อยากทำอะไรช้างแล้วก็อยากจะทำให้มีช้างมาตรงจุดนี้เยอะๆก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ คราวนี้ ตัวพี่ประกอบเนี่ยเขาก็ต้องการหา หาเงินจำนวนหนึ่งกลุ่มเราอ่ะหมายถึงกลุ่มเราเนี่ยต้องการหาเงินจำนวนหนึ่งเพื่อมาทำโครงการอันนี้คือ เราต้องการสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอำเภอระบำซึ่งซึ่งหัวหน้ากลุ่มชื่อพี่ท็อปเป็นคนทำเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็หาเงินมามอบให้บางหน่วยในห้วยขาแข้งอย่างเช่นศูนย์เพาะเลี้ยง
อืม
เพาะเลี้ยงสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ หรือว่าเป็นกลุ่มที่ดับไฟป่าอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าพี่กอบจะพิจารณาว่าในปีนี้จะให้กลุ่มไหนบ้าง
อืม
ส่วนป้าก็มีหน้าที่จัดหาทุนเนี่ยค่ะขายเสื้อขายกระเป๋าขายรูปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าจะนำเงินมาใช้ในกลุ่มของเรา
อืม แล้วอันนี้ในกลุ่มนี้มีการเข้าป่าหรือว่าไปลงพื้นที่อะไรกันไหม
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยนะบวบตอนตอนป้าเด็กๆขนาดหนูเนี่ยอาจารย์ประยุทธ์พาเข้าไป ในห้วยขาแข้งสนุกมากเลยลูก อาบน้ำในลำธารมันไม่มีห้องน้ำอะไร <laughs> คือสมัยนั้นเนี่ยนอนเต็นท์กันนะคะเข้าป่ากันไปหลายครั้งเจ้าหน้าที่อุทยานพาเข้าไป
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าพี่ประกอบเขาก็จะเน้นว่าเราอ่ะต้องทำตัวกลมกลืนนะคือคือห้ามทิ้งขยะห้ามทำอะไรที่ที่แบบมัน
อืม เสี่ยง
ใช่ที่ที่มันจะทำลายป่าน่ะอ่า
อืม
ก็เป็นการเที่ยวเชิงอนุรักษ์พอเข้าไปเสร็จพอกลับมาก็ศิลปินก็เขียนรูปแล้วมาแสดงงาน
อืม
แสดงครั้งแรกๆป้าจำได้ว่าที่วังสวนผักกาดหนูรู้จักไหมวังสวนผักกาดอ๋
นี่จ้ะ
อสมัยก่อนนะยังมีนิทรรศการในนั้นได้ค่ะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ย ก็จะก็จะน้อยลงน้อยลงพอแต่ละคน ยุ่งบ้างจากศิลปินเล็กกลายเป็นศิลปินใหญ่หรือบางคนก็ชราก็ก็เข้าป่าด้วยกันน้อยลงน้อยลง แต่ว่าในปีนี้เนี่ยพี่กอบจะพาเข้าไปเดือนธันวาเข้าไปด้านอุ้งผาง
อืม
เพราะดูว่าทุกคนเนี่ยอายุมากขึ้นกันหมดกลัวจะเข้าไปไม่ไหวอีก
อืม
<laughs> ก็เลยจะไปเดือนธันวาเนี่ยค่ะไปเขียนรูปกัน
อืม ก็คือไปวาดรูปในป่าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจากที่หนูฟังมาเนี่ยอ่าโครงการนี้หนูรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยทั้งอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็
ค่ะ
สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวป่าที่เป็นแบบ adventure อะไรอย่างนี้ด้วยหนูอยากให้ป้ามิกกี้ฝากประชาสัมพันธ์งานตรง
ค่ะ อยากฝากถึงคนบุคคลทั่วไปนะคะคือขอให้ช่วยสนับสนุนกลุ่มของเรานะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกๆครั้งที่เวลาขายเสื้อขายกระเป๋าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็ช่วยซื้อกันอย่างดีเลย ก็เวลาจัดงานนิทรรศการเราก็อยากให้ให้มี พี่ๆที่ใจดีมาช่วยซื้อภาพซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้นำเงินไปทำกิจกรรมได้
อืม
แล้วก็แต่ความมุ่งหวังของกลุ่มเราที่เป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มเราก็คือเราอยากให้มีเด็กๆรุ่นหลังและศิลปินรุ่นหลังเนี่ยค่ะ เข้ามาร่วมกลุ่มเพื่อ เพื่อทำงานอนุรักษ์สืบต่อจากกลุ่มเราอะค่ะ จะได้สมเจตนารมณ์ของคุณสืบนะคะที่ว่า
อืม
เราควรจะช่วยกันอนุรักษ์อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีพวกน้องๆมาสานต่ออย่างนี้ด้วยกลุ่มจะได้แบบอยู่ไปนานๆด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งพวกเราก็ต้องจากไปก็ต้องให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะขึ้นมาทำกิจกรรมแทน จะได้ไม่สูญหายไปสำหรับศิลปินและการอนุรักษ์นะคะ เพราะว่ากลุ่มเราชื่อศิลปินรักผืนป่าตะวันตกค่ะ
อันนี้ก็หนูก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้วยทั้งหนูแล้วก็พ่อเพราะว่าพ่อหนูก็ขึ้นไปมีผลงานอยู่ข้างบนด้วย
ค่ะก็ต้องขอบคุณหนูกับพ่อด้วยนะคะที่เป็นทั้งสื่อทั้งศิลปินมาช่วยกลุ่มของเรา <laughs> ช่วยติดตั้งงานด้วย สำหรับท่านที่สนใจรูปเขียนนะคะแล้วก็ต้องการจะสนับสนุนกลุ่มเราเนี่ย ติดต่อได้ที่ OLD TOWN GALLERY ผู้จัดการชื่อคุณอ้อนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง
ค่ะและสำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณป้ามิกิมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องบวบกับคุณพ่อด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะและสำหรับรายการ Artshows By KURplus นะคะทุกคนสามารถรับชมรายการนี้สดๆได้ทางช่องสถานีวิทยุมก.ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยงห้าสิบห้าและทั้งนี้ยังสามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังได้ทาง Facebook Page และ YouTube Artshows By KURplus อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้รายการ Artshows By KURplus สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ยินดีด้วยครับงานครั้งนี้นะครับที่ผมได้มาร่วมมนุษย์เนี่ยมันไม่ควรจะทิ้งตรงนี้นะ แต่นี้ ผมเข้าใจตรงที่ว่า กลุ่มศิลปินตรงนี้ทำได้ก็คือ การร่วมมือแล้วก็ ทางด้านใช้รูปเขียนนะฮะซึ่งถ้าหากว่าหลายๆคนในประเทศไทย ถ้าคุณไม่ได้ใช้รูปเขียนแบบศิลปินแต่คุณใช้ในเรื่องของ การดูแลการอะไรซึ่งมันหากสากว่ามีในเรื่องของทุนทรัพย์เรื่องของอะไรมันก็สามารถจะช่วยดูแลตรงนี้ได้นะฮะผมก็มาเขียน รูปสองรูปมาร่วมนะฮะแล้วรูปนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ผมมาร่วมนะฮะ ก็เป็นชีวิตในครอบครัวในในป่าใหญ่นะฮะกวางที่สัตว์เราจะต้องดูแลเขานะฮะแล้วเขาอยู่ในป่าใหญ่ที่ ไม่ควรจะทำลายป่าเมื่อมีป่าก็มีชีวิตพวกนี้จะมันจะเป็นความน่ารักนะครับก็อยากจะให้ทุกคน เชิญชวนอยากให้ทุกท่านมาร่วมมาร่วมเสพความงามนะฮะสุนทรีทางทางศิลปะนะครับขอบพระคุณมาก
ผมตั้งใจจะเขียนเพื่อให้มันเข้ากับธีมของงาน ที่เกี่ยวกับการพวกสัตว์ป่านกเงือกมาใช้ในการเอาลายเข้าไปประกอบกับตัวชิ้นงานให้เป็น ลายที่เป็นแนวของผมเองคืองานเออเขาเรียกว่าลายกระดกวายุที่เราใช้นกเงือกมาเป็นสัญลักษณ์นกเงือกเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าถ้าป่าที่ไหนเนี่ยมีมีนกเงือกเนี่ยมันจะสามารถบ่งบอกได้เลยว่าที่นั่นอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์
อันนี้ใช้เทคนิคอะไรเหรอคะ
เอ่ออันนี้เป็นเทคนิคของสีอะคริลิกผสมกับสีน้ำมันเคลือบเงา ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไอตัวตัวลายตัวของ detail ต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นสีสีอะคริลิก มันจะมีความด้าน แต่พวกนี้ที่เห็นเงาเงาเนี่ยอันนี้เป็นสีน้ำมันเคลือบเงา คือทั้งสีอะคริลิกและสีน้ำมันเคลือบเงาเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันคือความเงาความด้านเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งกันมันก็จะผลักให้ตัวชิ้นงานตัว detail ของเราที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยให้มันลอยออกมา
ที่เลือกเขียนเสือเนี่ยเพราะว่า เสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่ มันไม่ได้พบเจอได้ง่ายในธรรมชาติ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์หรือเป็นป่าลึกในภาพเนี่ยก็จะเห็นมีเขียนลายไทยที่มาของลายไทยเนี่ยมันก็มาจากธรรมชาติ มันเกิดจากเครือเถานู่นเครือเถานี่จนเกิดผนวกเป็นลายไทย เป็นต้นไม้ใบไม้พุ่มไม้เหมือนหวนลายไทยเนี่ยกลับไปสู่ต้นกำเนิดของมันเสือธรรมชาติเนี่ยของคู่กันลายไทยลายไทยก็กำเนิดจากธรรมชาติ
ค่ะภาพนี้นะคะก็ใช้เทคนิคเป็นลายเส้นขาวดำค่ะ ใช้ปากกาดำแล้วก็ใช้ปากกาขาวตัดทั้งภาพเลยค่ะ
แล้วที่มาของภาพนี้คือเป็นมายังไง
ที่มาหนูได้มาจากตอนที่ลุงสืบแล้วเหมือนแบบเขื่อนน้ำท่วมอะค่ะเราต้องช่วยสัตว์ป่าออกมาผ่านเรือ ก็เลยเอาภาพลุงสืบที่นั่งมากับหมาช่วยกันดูป่ามาวาดในป่าค่ะ
แล้วอันนี้ด้วยความที่น้องยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคือเราอยากรู้ว่าความรู้สึกของน้องที่ได้มาแสดงงานนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
เป็นภาพชื่อว่าพญาสัตว์อสูรนะครับ คอนเซปต์ก็คือเจ้าป่าเจ้าเขาพยายามคิดถึงว่าแบบเป็นจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในป่าก็เลย นำสัตว์ที่มีความยิ่งใหญ่ ต่างๆนะซึ่งผมชอบไดโนเสาร์มาก เมื่อก่อนนี่มันเป็นเจ้าป่าเลยนะสัตว์ที่มีพลัง พลังต่างๆมาผสมเป็นพญาสัตว์อสูรนี่เป็นตัวตัวตัวเทพ เป็นเทพสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายเนาะ ก็จะเป็นส่วนผสมของอะไรต่างๆที่แบบยิ่งใหญ่ไดโนเสาร์ มีมีมังกร มีนก
แล้วก็มีคนด้วย
ก็เป็นส่วนผสมของคนสัตว์ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายครับ เกิดมาเป็น ไอตัวพญาตัวนี้แล้วก็สองข้างนี่ก็เป็น ตัวแทนของผู้ชายและผู้หญิง สองตัวนี้ก็คือทวารบาลเนาะเป็นผู้รักษาอะไรเงี้ย
และนี้พี่ใช้เทคนิคอะไรวาดเป็นปากกาดำเหรอ
ใช้แบบปากกาบนกระดาษ แล้วก็ใช้สีอะคริลิกด้วย
ก็เป็นเอ่อเกี่ยวกับธีมสัตว์ป่าห้วยขาแข้งก็เลยวาดเป็นสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนี่ก็เลยวาดเลือกเป็นช้างกับเอ่อวัวแดงเป็นสไตล์ที่แบบใส่ลายเส้นเยอะๆแบบนี้ค่ะดูจากรูปอ่ะมันก็เหมือนเป็นมุมมองสองมุมอ่ะ background มันจะเป็นแบบ bird eye view อ่ะมองลงมาเหมือนมุมมองของนกอ่ะมองลงมาแต่ว่าด้านหน้ามันจะเห็นเป็นมุมที่เรามองในระนาบแบบนี้ค่ะ ให้มันดูมีมิติ
อันนี้ใช้เทคนิคอะไรเหรอคะ
ของพี่จะเป็นปากกาตัดเส้นพวกปากกาเจลอะไรเงี้ยแล้วก็พี่จะวาดเป็นไซส์ เอ สี่ เออ จนมีคนตั้งฉายาให้ว่าเป็นศิลปิน เอ สี่ <laughs> เพราะว่าทุกงานใครจะแสดงงานชิ้นใหญ่อะไรไงนะที่ เอ สี่ เท่านั้นเลย
อ่าเป็นบรรยากาศอาของ ชีวิตเล็กๆในป่า อาจจะมีความสัมพันธ์กล้วยไม้ มีบรรยากาศของความร่มรื่น ซึ่ง มันจะมีแสงออกมาอ่อนๆ คือคล้ายๆชีวิตที่ร่มรื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้ใช้เทคนิคอะไรวาดคะ
เป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความจริงแล้วรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ซอนเนี่ยไปวาดโชว์ ที่ ตลาดนครปฐมค่ะ ก็ในวาดในโครงการ Song on Street อันนี้ก็คือภาพที่ได้ออกมา ที่ทุกคนเห็นว่าแบบว่า มันจะมีแบบสายน้ำลงมาจากข้างบนคือซอนไม่ได้ทำแต่ว่าเป็น ฝนตกแล้วก็เลยได้แบบว่าบรรยากาศของฝนตกพรำๆขึ้นมาด้วย แต่พอว่าฝนมันตกเยอะไปก็เลย กลายเป็น feel เหมือนคล้ายๆพายุแล้วค่ะ
ก็เลยกลายเป็น texture รูปภาพตรงนี้ไปเลย
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆเราว่างานนี้เก๋นะ คือแบบดูมีเท็กจง texture มันดูแบบดูใหญ่
ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันธรรมชาติสร้าง
ชื่อภาพคือ Keep the Middle Way นะก็คือการยึดหลักทางสายกลาง ตรงนี้ผมก็จะใช้รูป มองทางด้านบนของแม่น้ำนะครับ ใช้ ลงมานะครับ พวกต้นไม้เนี่ย มันก็จะมีแกลบของมัน ซึ่งฝรั่งเขาจะเรียกว่า cloud shyness มันก็เป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ต้นไม้เนี่ยเขาจะเว้น ร่องเพื่อที่จะให้แสงลงไปถึงถึงพื้นดิน ใช่ครับ ก็คือเหมือนการอยู่ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านใต้ของต้นไม้ในผืนป่าการอยู่ร่วมกัน ของทุกชีวิตอย่างรอบๆเนี่ย ผมก็กล่องสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้มันก็เป็นตัวแทนเหมือนเมืองที่มันลุกล้ำเข้ามา เพราะฉะนั้นคือถ้าเรายึดหลักธรรมพุทธศาสนาเนี่ย คือการยึดหลักของทางสายกลางนะครับ
ภาพนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวธรรมชาติ ที่มันไม่สามารถลงโทษเราได้ เพราะว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ เช่นเสือ ก็จะคุ้มครองเรื่องสิ่งอันตรายต่างๆ ช้างก็จะฆ่าตั๊กแตนได้นะครับ แล้วก็ นกเงือก ตรงนี้ก็จะไปล่าล่าเงือกอะไรที่อยู่ในน้ำอะไรแบบนี้นะครับแค่นี้ครับมัวแล้วครับสวัสดีครับ
อันนี้เอ่อเป็นเทคนิคสีอะคริลิก ใช้เกลียงนะคะ แล้วก็ การการใช้สีเนี่ยเอ่อได้รับการเรียนรู้ จากอาจารย์โสพลความรู้สึกคือ น้ำเนี่ยมันให้ความเย็นมันมาจากไหนก็คือ จากที่มีธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติหมดเมื่อไหร่ ก็คือน้ำก็ไม่เหลือต้นไม้ที่มีความสวยงามสดชื่นตามสีที่ที่ลงไปเนี่ย ถ้าความสดชื่นของต้นไม้มันหมดไปเนี่ย น้ำเนี่ย หรือน้ำตกหรือแม่น้ำลำธารเนี่ยมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นทะเลทรายป่าก็คือไม่ใช่สีเดียว มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันสดชื่นมันสวยงาม มันให้ผลผลิต ในการดำรงชีวิตของมนุษย์น่ะแม้แต่สัตว์ป่าที่อยู่ในป่าก็ต้องอาศัยป่าที่มีอยู่ภาพมันก็เลยออกเป็นแบบอันนี้ให้ความร่มเย็น อันนี้ก็คือระลึกถึงฉันนะ ว่ากาลครั้งหนึ่งน่ะฉันเคยสดชื่น
รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ Expo Gallery จรัญสนิทวงศ์แปดสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินแนว surrealist
จุดหนึ่งเรา เรารู้สึกเราอยากจะ มันตันอ่ะพอสมมติว่าเราทำไปเรื่อยๆไปชนีชนีชนีเปลี่ยนองค์ประกอบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไร เฮ้ยมันพูดกันเยอะๆเราชักจะรู้สึกว่ามัน เราอยากจะพูดอย่างอื่นเอ้ยไปเซนสัตว์อื่นล่ะหรือว่าเป็นละครลิงอะไรเงี้ยมันก็พยายามดิ้นหา ดูสิ โอเคขอ
โอ
มอ้บรูปนี้ให้น้องบวบนะครับเป็นที่ระลึก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยเหม็นอะ